It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
อะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไร เอ้ย คืออะไร เอ๊ะ มันคืออะไร วัด ทำไมเป็นบล็อกแบบนี้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 กูงง อะไรเนี่ย อะไรวะ เมื่อไหร่จะเข้าอ่ะ
อืม อืม
กุกกี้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 กุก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  มันอยู่ไหนอะ
กำลังเข้า ก็ดีแล้วไงที่น้องมาเก็บเกี่ยว เดี๋ยวน้องเป็นชาวนาเองนะพี่ พี่อันนี้พร้อมเก็บเกี่ยวไหม
ไอ้ดูข้างหลัง มันไม่เห็นกู
ไปดูไก่ก่อน
มันไม่เห็นกู
น้องไปดูไก่ดีกว่าว่าไก่
มึงไปดูสวนผัก
แม่น้องไปดูไก่ก่อน
เดี๋ยวกูไป หาได้มา
โปเตโต้ ไหนไม่เห็นเลย
อยู่นี่
ไหน อยู่ไสวะ
อยู่นี่
ไปดูดิไปอยู่ที่ออนเซ็นหน่อย
มึงอยากเห็นไหม
ไหน
มึงอยู่นี่มาอยู่สวนผักแถวโปติโต้ แถวต้นไม้ เดี๋ยวกูจะโผล่มา
ไหน
อยู่นี่ กูยืนอยู่อ่ะไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น ไม่เห็น
อ๋อ เห็นกูยัง
ไหนวะ ไม่เห็น
อยู่นี่
ไม่สนหน้าใครหรอก
เนี่ยกูอยู่นี่ กูติดบั๊ก
บด
อะไร
skeleton มันเสียงควิกแควกแควกควิกคิก เดี๋ยวน้องเอาไปเก็บก่อนทำไมเราไม่เอาทำกล่องไว้อยู่ตรงสวนผักล่ะทีนี้เราได้เก็บไปเก็บมาไม่ต้องลงมือลงตรงนี้มาเลยอะ
เอกมาสวนนี้ก่อน
เกียบ โอ้โหแหล่ไม่เจอ
เฟกพี่บัก
พี่ไม่เจอ diamond เลยเหรอ
เฟกมาสวนแครอทแล้วพี่บัก
พี่ดูดีไม่เจอ diamond เลยเหรอ
เร็ว เร็ว
ว่า
มาสวนแครอทเลยพี่บัก
อืมมีดอกไม้ที่ฉันช่างการด้วยกับ
มา
ไฟ
กูบอกให้มาอย่าให้กู teleport ไปนะ
แป๊บนึง
นับหนึ่ง
ดูของในนี้ก่อ
นับสอง
น น้อง
ไอสัตว์อีเวท
น้องต้องการน้องของ
ติโต้พี่อยู่แถวแครอทช่วยพี่ด้วย <laughs> อย่าอย่าเพิ่งอยู่นะ
ถ้าน้องตีพี่
กูอยู่นี่ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอีเวนช่วยกูด้วย
น้อง
ดูนะกูจะหายไป
ไหน
อยู่เฉยๆกันนะ
What the fuck
อย่าเอาไปไม่ได้มันตึก
ไม่ดูเลย
อยู่ก่อน
เก็บ ไก่ไก่ไก่มันหลุดออกมา
กูหายแล้วเห็นไหม
ไหนหายจริงด้วยแต่ไก่มันหลุดออกมา
กูอยู่นี่นะ
น้องไม่สนใจพี่แล้ว
นี่ นี่กูอยู่นี่กูยังติดอยู่เลย
ติดก็ช่างน้องไม่สนแล้ว
เออ
เป็นจุดสนใจ ตด อื
อือหือ
ม Fuck you, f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 uck you.
โอเคเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ คุณมาอะไรกับผม อย่าพี่น้องกำลังทำมา ไอ้บ้า เข้ามาทำไม
มึงดูนะ
อะไร ไอพี่เบนไอพี่เบนเอ้น้องจะตาย
อ๋อ
น้องสิ ดูเอาของตัวเอง อืมน้องปลาแซลมอน
กูบัก ช่วยกูด้วย อ้า
ไม่ช่วย
กูเปิดกล่องมึงรัวๆเลยนะเนี่ย
เปิดทำไม
ก็กูอยู่ในในนี้อ่ะ ช่วยด้วย
เปิด พี่ก็ฆ่าตัวตายสิ
ช่วยด้วยกูอยู่ในกล่องดูนะ
แสดงว่าน้องต้องทุบกล่อง
อย่าทุบของมาอยู่ในตัวกู ช่วยกูด้วย
กระโดดขึ้นมาสิฟ้า
ไม่ได้ ของอะไรมาเนี่ยเอาไป
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เด้อเด้อ
จ่าช่วยกูด้วย
เออผ้าน้องทำไม
ไม่ได้ค่ะ กูตี
ไปเกิด ไปเกิดไม่ไหวเลยไอ้สัส เฮือบ้านใครฟะ Fuck you กูเกิดแถวบ้านไอ้สัส
มานี่
อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
ปีเตอร์ก็คือไอ้เขียวไอ้เขียวไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่เหมือนมึงเลยไอ้แหละ
รีบเปิดรีบเปิด โห โคตรน่ากลัว
ว่ากูใส่ชุดเมด
น้องขึ้นไปตรงไหนเนี่ยเอาน้องเผลอขึ้นไปบ้านทางอื่น
ฟิงมานี่
ฮะ
ฟิงอยู่ไหน
น้องหาทางกลับบ้านตัวเองไม่เจอ
ไอเวน
น้องจะเข้าบ้านน้องอ่ะน้องวางวงวางกล่องอะไรตรงนี้ฟะ พี่เวน คนจะหาทางกลับบ้านก็มาโบยคน
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่รู้ น้องไม่รู้ว่าน้องอยู่แซ่จะเปิดไป
แล้วมึงไปไหน
กูอยู่สะพาน
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่สะพาน
เดี๋ยวกูไปหา อยู่ใต้ดินหรืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
อ้าวแปลว่ากูอยู่ใต้ดิน
มาถึงทางเข้าบ้านแล้วโอ้โหมีคนหลน สวัสดีน้องกบ นี่นี่
ฟิงมานี่
กินเค้กของใครไม่รู้กินดีกว่า
ฟิงฟิงมานอกบ้าน
ไม่รู้เค้กของใครกินดีกว่า
ฟิงมานอกบ้าน
ทำไมอ่ะ
เออมาแต่พี่พา เล่นเกม
เกมอะไร
เออมา
เกมอะไรบ้าบัว
มา กูใส่ชุดเป็ดรอมึงหน้าบ้านเลยนะ
ไหนอ่ะ <laughs> ไหน
เร็ว
หาทาง
หน้าบ้านสุดเลยแถวริมน้ำสะพานน่ะ
น้องไม่เห็นนะ
พี่อยู่นี่
อยู่ไหน แล้วนะ
หรอ ว้า
ตกเหรอ
ไอเวนกูตก
ทำไมพี่ไม่ปักท็อตเลย monster มันเกิดนะเฟ้ย
ไม่เกิดไม่เกิดพี่ปรับไม่มี monster
อ่ะน้องปักเฉย มือจะน้องปักให้ไหม
อ้า ว้าย ตกได้ตกดี
ไหนวะ
กูตก ตกดู ไม่ได้เล่นมุมนี้เลยอยู่นี่ อ้า
คือกระตุก What the fuck
อ้า มันเอาอีกแล้วสาเหตุที่พี่ทำบันไดเพราะว่าพี่ชอบตกบันได
เจ็ดบอส
ลงไป
พี่ดูดิ
โอ๊ย
พี่กบมันมาจากไหนอะกบมันมาจากไหนอะ What the fuck เก็บเบรด
พอๆกันนะพี่ทั้งน้อง พี่พิง
ไหนว่าทางไปไหนนะ ไอ้บ้าไอ้พี่ มันจะได้ไปไหมฟ้า
เอาไม่เห็นทาง
คือไม่เห็นไอ้พี่เวนโอ้ยปวดตด
มันพูดอะไรในคลิปวะ
ปวดตด
มันพูดอะไรในคลิป
ปวดตด
อย่าตกนะ
มา เร็ว กินอาหารก่อน ไอในวะ
มึงดูกู
ไม่ดูจะไปโอ้ดอกไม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 ้
ตีสี่แล้ว มันอยู่ไหน
ก็กำลังขึ้นอยู่ตรงเนี้ย <laughs> น้องขึ้นไปทางนั้นอ่ะ
มึงตาย
ทำไมอ่ะ อย่าฆ่าน้องอุตส่าห์เว้ย อุตส่าห์ช่วย วูดอกไม้
เห็นไหม
เดิน
ทำไมมันแหลกวะ
เอ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้ฟ้า เอ้ยอย่าตี
มันแหลกแหลก
ในตัวน้องไม่พี่อย่าอย่าน้องจะตายเว้ย น้องเอาของไม่จำเป็นออกไปก่อน อ่ะพี่ทำอะไรอ่ะเธอ อ่ะ
โอ้อีกแล้วกู ฟิว มันช้าจังวะ ไปอาบน้ำดีกว่า
อีทิ้งของออกไปหมดแล้วขึ้นไปแล้วกัน ว้าว อันนี้มันคือสวรรค์ชัดๆสวรรค์โดให้หมดเลย โดให้หมดทั้งป่า
โดให้บททับปะมึงทำอะไร หันหน้ามา
กำลังโดดอกไม้
หันหน้ามา อยู่นี่
ไม่เห็นมี
กูอยู่หลังมึง หน้ามึงเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้เวนไอ้โง่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้ปอบ
เห็นแล้วแต่น้องตะเก็บ เก็บให้เป็นหกสิบสี่อัน
อยู่นี่
เอาอีก เอาอีก ใครกินเก่งกว่ากันน้องกินเก่งกว่าน้องกินเก่งกว่า
มึงจะเอาไหมล่ะอ่ะ อ่ะอ่ะมึงกินให้หมดคนเดียวเออ
อู้น่า ไม่ผมเป็นเปิด
อ่ะ ห้ามไม่หมดนะถ้าไม่หมดมึงตาย
แชมป์กินนะครับแชมป์โอ้ยมึงเปิดของเจน พี่ให้น้องทุบกล่องก่อน มึงเปิดกล่องเจ ไม่น่ากด
มึงจะกินจ้าพี่เหรอ
อืมอะไร
โอ้กูกินครึ่งหนึ่งไปด้วยแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มี
กระจกแน่เลย น้องจุกแน่เลย
อ้วกแน่วันนี้มืออะ
ถ้าเป็นจริงนี่คือโอ้แหละอ้วกตายไปแล้ว
โอ้ยกูกินไปด้วยครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่เห็นรอยไม่แปลกครึ่งหนึ่งของพี่เอง <laughs> ดูมันกิน
แต่อย่าไปถึงไงวะ
เค้กใต้น้ำมีนะ
นี่ไงกินเลย
เนี่ยเนี่ยเค้กใต้น้ำ
เห็นปะ นี่น้องกินอยู่
บอกให้กิน บอกให้กินไม่ให้จุก อย่านะพี่เชมี่นะ
อะไรคนกินอยู่ฟ้า
กิน
What the fuck was this? พอได้ไหมน้องเริ่มเหนื่อย
อืม
แค่น้องไปนอนก่อนเลย
กินให้หมด มันจะเน่า กูบอกให้กินให้หมดเดี๋ยวกูกินเองไม่กินอ่ะ ไม่นอกนอนเดี๋ยวพี่ปรับเช้าให้
ไอโก้เข้ามา เออ
<laughs> มันเริ่มหัวร้อนแล้ว เออเออ เฮ้ยไว้กิน ช้าว่ะ
แย่บ้านเพิ่มเหรอแย่บ้านเพิ่มมึงเหรอ
เขาด่าพ่อตัวเองทำไมข้างหลังก็มี เฮ้ยเฮ้ยขอโทษมือลั่น กี่เคเอา
โอ้
เอา
จุกจุก
โอ้อาบน้ำเซฟิงดูแล้วพี่นั่งแล้วนะ
ทำยังไงวะ
อ้าวมันลั่นอ่ะ มันลั่นอ่ะ
น้องว่าน้องกลับบ้าน
เมื่อไหร่ได้อย่าเพิ่งไปไหนวันนี้วันพักผ่อน กลับบ้านไปทำไมพักผ่อนจะเปิดเทอมแล้ว พักผ่อนไปไหนอุตส่าห์ใส่ชุดใหม่ให้ดูแล้วเนี่ยไม่สนใจสาวคนนี้เลย
กูไม่สนใจกูจะกลับบ้าน
สาวก็รักไปหามึงอยู่ไหนน่ะ
กูบ้านมึงไม่คิด
เอ้ยไปไหน
กูไปสน
ไปไหน
ขึ้นขึ้นต้นไม้ลาไม่สนใจใคร
ไปไหน ไปไหน เฮ้ยฉันกอดแตกแล้วนะ ไปไหน
มันบักอะ บักอยู่
ไปไหน ไปกันเลย
จะกลับบ้านจะกลับบ้าน
ไปกับ
จะกลับบ้าน
ดันเซน
อย่าปากดัง
จะกลับบ้านเฟ้ย นั่น
มัน
เสียงดัง
พี่ดูดีไม่ให้กลับว่า
ชุดแม่นะจ๊ะน้อง
กินอะไรอ่ะ
ไอ้ชุดแม่ไอ้ไอ้ไอ้จุดมามันเมื่อไหร่จะมานะ
กูจะขุดออกเลยกูจะขุดออก
เราคนด้วย
กูจะขุดออกไปทางอื่น เอามันหลุดอีกแล้วอ่ะไอไอรถสัมบ้า บอก
ไม่ต้องงอนเลย ไม่ต้องมองได้แหละ
ตอนนี้
เวลาน้องไม่อยู่
เราเหรอ
ไม่รู้ เราไม่อยู่ ฟิงเองกดออกเองอ่ะเมื่อกี้มือเองไปกดออก
เอา
แล้วน้องไม่อยู่
ไอ้บ้า fuck you
น้องไม่อยู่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 
โอ้ไม่เอา fuck fuck you
น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่พี่ลาเลยวิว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 
เสกดอกไม้มาเยอะๆหน่อย
ไม่ไม่ได้เสกมันเกิดเอง
กำลังเล่าอยู่แล้ว
ฮะ ไอ้ฟิงคิดอะไรมั่วทวน
ดึง
น่าอย่างพี่
ตก
สามชั่วโมงผ่าน
ไอ้โลซับ
เฮ้ยอย่ากดโทรศัพท์
ขุดพี่บอกว่าขุดโลซับ
กดโทรศัพท์
พี่บอกว่าขุดโลซับ
อย่าทุบโทรศัพท์ ขุดอะไรวะ เออเราไม่อยู่เราไม่อยู่เราไม่อยู่
อย่าจะ
เราไม่อยู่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 
ยองจวมยองจวมยอมมาบู
เราไม่อยู่เราไม่อยู่เราไม่อยู่ เราไม่อยู่เราไม่อยู่เราไม่อยู่ น้องอยู่ไหมนะเอ้ย
เว้ยกดผิดกดผิด
น้องอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ อะไร
ไปได้แล้ว
อ่ะป้าป้าไปนอนที่นอนกัน
นอนก็บ้าแล้ว
ข้ามแล้วอะ
คำเลยเหรอ
เออ น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่
ปิดประตู
<laughs> มันกระตุกกระตุกแปลกๆนะ
เฮ้ยลืมเก็บเกี่ยวเลยว่ะ
น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่
ก็ลืม
เฮ้ยมันตุกตุกว่ะ เฮ้ย ไม่น่าพูดคำนั้นเลยน้องไม่อยู่น้องไม่อยู่โอ้ตกอีกอะ
พี่อย่าทุบกล่องนี้นะกล่อง
น้องไม่อยู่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 น้อง
อย่าทุบกล่องนะเว้ยพี่อย่าทุบกล่องนะ
น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่
น้องตะ
น้องไม่อยู่นะ
อย่าทุบกล่องนะเว้ย กล่องกล่องเก็บผลไม้
น้องไม่อยู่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 ได้เพลงละน้องไม่อยู่บ้านน้องไม่อยู่บ้านน้องไม่อยู่บ้าน
ไอ้บ้า Fuck you
อะไร น้องไม่อยู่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 
เออพี่มันติดโฆษณา
อ้าว อาบน้ำเลยละ
น้องน้องเติบออกไหมโอ้ยไอโฆษณาบ้า
ว่าพี่ลอยได้วะ
<laughs> คนลอยได้
แล้วพี่ลอยได้
พี่ลอยได้
พี่พี่สกิลแล้วพี่ลอยได้ดู
ไหน ไหนไหนไหน
นี่ ลอยจากน้ำ
ลอย
น้องไม่อยู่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 
เอาไปเอามาเก็บเกี่ยว
โอเค
พืชผัก
เปิดหน้าต่างมันดูหมาเห่าผู้ใดติ
ตอนจะขึ้นมาเขา
แม่มันอยู่ข้างหน้าบ้านอยู่
เอามาเอามาเอา
ดูดีคือโรคแพ้ห้องอ่ะ
น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่น้องไม่อยู่
พี่มาอยู่พี่มาอยู่
ใหญ่
งั้นมันต้องมาร์ก
อยู่วันไหนมันไปโรงเรียนน่ะขนมันทิ้งให้หมดเลย ผมอนุญาตเลย
เรื่องเองไง
What the